สวัสดีครับพบกับผมเจอรี่ เอช ที นะครับผมในรายการ จดอ JUSTดูIT นะครับ วันนี้มาดูอะไรครับผม เอา
มาดูหนังมาดูหนัง
อืมก็ก็ไม่ต้องถามหรอกครับ รายการรายการหนังเนาะ
Resident Evil Final Chapter นะครับ
อืม อืมอวสานผีชีวะนั่นเอง
อ่านี่ชื่อชื่อไทยใช่ไหม
ชื่อไทยก็เรื่องราวก็ไม่มีอะไรมากครับอลิสกลับมากู้โลกแค่นั้นเอง
อ่าก็กู้
รู้ว่ามีทางแก้ไขแล้ว
กู้แล้วก็มีดอกเบี้ย
ดอก
แล้วก็ต้องจ่ายธนาคารเป็นงวดๆ
อ้าวโหนี่เรามาคุยกันสองคนดีกว่าครับตรงนี้นะฮะผมอยู่กับ
ลุงพีครับ
แล้วก็
พอเชฟครับครับเกมเมอร์ครับ
อืมถามความรู้สึกก่อน ดูแล้วเป็นยังไง
อ่าเริ่มต้นเลยนะแน่นอนคนเขารู้กันอยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องมันฉีกไปจากเกมเยอะมาก
อืม อืม
ฉะนั้นไม่ต้องไปอ้างอิงอะไรทั้งนั้น
อืม
ตัวเอกยังเป็นเมียผู้กำกับเอ้ยไม่ใช่
ได้ได้นะ
อลิสอยู่
ถูกแล้วถูกแล้วอืม
แล้วก็ยังเป็นสไตล์ one man show เหมือนเดิมเก่งเก่ง
<laughs>
เก่ง มึงจะเก่งโอ้โห
เหนือมนุษย์นะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่คนนะอลิสน่ะ
มันไม่ลุ้นตรงที่มึงชนะกูรู้
อืม
มึงชนะอยู่แล้ว
อืมฉะนั้นเราต้องมาคาดหวังเรื่องอะไรครับพี่
ก็เดี๋ยวพอจบอ่าผีชีวะเดี๋ยวจะมีผีฟิสิกส์เคมี
บีพี่สิ
นี่ไงนี่ไง
เออ
พอๆกันเลยอ่ะ
คือเก็บไว้ไงคือ
กูออกไปได้ไหม
เฮ้ยออกไปเลยออกไป
เก็บไว้ไง
อ๋อ
เลย
คือเก็บไว้ไงเออเก็บไว้รอเล่นอยู่ไงเออ
อ๋อ
ยังไงนะฮะเมื่อกี้ถามว่าไง
ไม่ใช่สามชามีสามคนไม่ได้ว่าต้องสามชาเข้าใจไหมตรงนี้
ไอเนี่ยต้องรับด้วยต้องรับด้วยมาเป็นคนกลางเนี่ย
อืม อืมเป็นพ่อค้าคนกลางก็ต้องแบบคนขาย
อ่า พอผีมีชีวะเคมีฟิสิกส์
ก็ต้องมีอะไรอีกฮะ
มีคณิตศาสตร์อันนี้ต้องไปติว
แล้วก็พีทาโกรัสอะไรอีก
อ่าเผื่อจะได้เอนทรานซ์เข้า
ไปเปิดสถาบันสอนเลยดีกว่า
อ่า
อ่ะความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึก
อ่าความรู้สึกลุงพีดีกว่า
ก็ถ้าเกิดคือระยะเวลากว่าที่เขาจะมาทำภาคใหม่
อืม
มันก็เว้นไม่นาน
อืม
ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยดูภาคก่อนเนี่ยก็อาจจะงงแต่หนังเนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยก็ยังไงก็เขาก็อธิบายไปแล้วว่าช่วงแรกภาคแรกเป็นยังไงก็อธิบายแบบสักสิบนาทีอย่างนี้
อ่า ปูเรื่องให้เลยเรียบร้อยไม่ต้องกลัวว่าคุณไม่เคยดูภาคแรกภาคอะไรก็มาดูได้
อ่าปูเรื่องเลยอืม อ่า อืมครับ
ว่างั้น อืม
รับรองว่าถ้าเกิดคุณมาดูเนี่ย เหมือนคุณดูเฉินหลงอะ
นะ คือยังไง
เมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้
คือคือคุณมาดูคุณได้ได้ฉากบูที่รู้สึกว่าเหมือนผมดูหนังกำลังภายในอ่ะ
เออ
จริงๆความรู้สึกผมว่า
เออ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 
มันเหมือนมันเหมือนหนังต่อสู้ที่ว่าเฮ้ย นี่ซอมบี้หรือเปล่าวะ
อืม
มันไม่ใช่ซอมบี้แล้วนะมันเป็นการต่อสู้แบบศึกชิงบัลลังก์
ซอมบี้ซอมบี้แม่งเริ่มไม่ใช่ประเด็น
ซอมซอมบี้ไม่มีเลยอะเท่าที่เห็นนะ
แบบแบบซอมบี้แบบเฮ้ยมึงออกไป
มันเป็นแค่แบบ background
กูจะสู้กูสู้กัน
มันมันเป็น background อ่ะ
ออกไป
เออมันเป็น
คุณเหมือนเหมือนเหมือนเกมต่อสู้แล้วมี background แล้วก็ไฟ
<laughs> ใช่เหมือน Tekken อะไรอย่างเงี้ยที่แบบอืมคือก็จะได้เห็นว่าแต่ละตัวละครในเรื่องนี้ก็จะไม่มีความเป็นคนเหลืออยู่แล้วนะฮะ
เงี้ยเออประประมาณนั้นเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตัวอลิสก็เองหรือว่าจะเป็นตัวร้ายก็เอง
คนอื่นเนี่ยกระจอกหมด
กระจอกหมดเลยภาคนี้เห็นซอมบี้นับครั้งได้
อลิสเก่ง
เพราะว่ามันตีกันอย่างเดียวเลย
อ่าแต่อย่างน้อยเวลาซอมบี้มามันมาแบบเป็น World War Z เลยนะ
มันมา กันแบบ เป็นแสนตัวว่างั้นดีกว่าอืม
มันไม่มันไม่ค่อยค่อยมาแห่แห่อะไรเงี้ยไม่ไม่มา
มา อืม
มาเป็นฝูงวิ่งมาเลย
แต่นั่น แต่นั่นก็จะเป็นจุดหนึ่งของหนัง Resident Evil คือแม่งชอบ
ครับ
jump scare ใส่
ครับ
อือหือ jump scare เยอะไปไหน
สะดุ้งตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ
อืม
ในท้องถิ่นผม
คนข้างคนข้างหลังเตะบอกว่า
อุ้ย
ลุก
แต่แต่ท่าเมื่อกี้ไม่น่าใช่
ไอ้ไอ้เราไอ้เราก็ว่านึกว่าระบบโรงหนังใช่ไหม
คิดว่าเป็น โฟร์ ดี เอ็กซ์ ไง
เออสั่น
อ๋อ
เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตลอดเลย
อ๋อ
ปุ๊บอ๋อข้างหลังเตะบอก
อ๋อแต่ว่าเราดู IMAX เนาะวันนี้
จริงเหรอดุ้งดุ้งจริงเหรออันนี้
เออ IMAX IMAX
วันนี้ดู IMAX
ดุ้งจริงเหรอ
เอออ่ะเอาดิ
เออเออ เหมือนดู โฟร์ ดี เอ็กซ์ ไงไม่รู้มึงเนี่ย
นึกนึกว่าโดนยุ่งนึกว่าโดนแบบดุ้งจริงๆ
เออ
อ๋อดุ้งจริงๆดิ หลังๆนี่ไม่ใช่นะทีมใหญ่ทีมใหญ่เลยนะ
อืม
แถวบ้านผมเรียกไอ้สิ่งนี้ว่าผีตุ้งแช่
อืม
อืม
แห่
อืม
ว้า
ก็ก็จะได้เห็นอย่างนี้นะฮะตั้งแต่ภาคแรกแล้วแม่งชอบมาแบบแห่แบบ
อยู่อย่างเงี้ย
อืม
cheap cheap อ่ะแล้วอ่ะจู่ๆก็จะแห่ก็แห่ใส่เลยอย่างเงี้ย กลัวคนดูหลับแล้วมั้ง
มืดมืดเนี่ยมาแน่มืดมืดเนี่ยมืดมืดส่องไฟฉายเนี่ยมาแน่
อืมมาแน่นอน อีกหน่อยแม่งจะเบาเสียงแล้วอ่ะกูรู้แล้วมันต้องแบบแม่งต้อง jump scare แน่นอน กูเตรียมใจไว้แล้ว
เบาเสียงรอไว้ละ
ซึ่งก็ไม่ผิดพลาดครับ มีให้ชมตลอดเวลาทั้งเรื่องนะฮะผม
ครับ
ต้องไปศึกษาวิธีการ jump scare ของไอ้นี่นะ The Conjuring
อืม
อืม
โคตรดิบโคตรมาแปลก
อันนั้นเขาล้ำไปแล้ว
โอ้ล้ำมาก
แบบใหม่เลย
เจมส์วานไปหาดู
หลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีก
อันนี้ เป็น jump scare ที่ที่ดีที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ
อืม อ่าแล้วพูดถึงอ่ะฉากแอคชั่นดีกว่า เป็นไง
ก็อย่างที่ผมบอกไปอะฉากแอคชั่นนี่กินใจผมจริงนะ
<laughs>
เหมือนเปิดสำนักเส้าหลินนะ
อืมกำลังภายใน
เก่งเก่ง
โอ้โหคือแบบ ได้ใจนะ
อืม
คือผมดูเนี่ยเหมือนผมได้หนังสองเรื่องอะ
อืม
หนังสองสัญชาติ
อืม
อืม
ฝรั่งกับจีนอะ
อืม
จริง
ชงฉางนะชงฉาง
เหมือนมันเหมือนมันมา
เออ
make love กันแล้วมันก็ได้มาเป็นเรื่องนี้
มันใช่มันมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ใช่นั่นแหละฮะนั่นแหละครับ
อืม อืม ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็ ว่าฉากแอคชั่นภาคเนี้ย มันก็ยังดูไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม มันตัดไปจับจับจุบจับจุบจับ
เร็วนะผมว่าเร็วนะตัด
บางฉากดูไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องไปเร็วเรื่องไปเร็ว
นี่มันทำ ซี จี แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่าแบบ
มัน หนังอย่างเงี้ยมันจะดีอย่างตอนสมมุติถ้าถ้าเป็นสักวันหนึ่งมาฉายในบิ๊กซีนีมาบ้านเราเงี้ย
อะไรยังไง อืม
ช่องเจ็ดอะ
อืม
เวลาตัดนู่นตัดนี่อะไรไปเนี่ยมันจะพอเข้าใจได้อยู่
อืม
มัน
อ๋อ
ไม่ได้ประเด็นเดือดอะไรมาก
อ๋ออ๋อใช่ใช่มันเหมาะกับหนัง big cinema ว่างั้นเองอืม
อ่าถ้าตัดโฆษณาไปกลับมาเออไปฉี่ไปอะไรกลับมาโอเคดูต่อ
อืม อืม
อืม
ไม่มีปัญหา
จะว่าเป็นหนังไม่มีเนื้อเรื่องเหรอครับ เรื่องนี้
เอ่อแก่นมันน้อยอันนี้ผมขอใส่ความเห็นนิดนึงเมื่อกี้คุยกับน้องเคียวเคียวห่วยนะฮะ
อืม
กับกับคุณพ่อเขามาดูด้วยกัน
อืม
นะฮะอ่าเคียวห่วยให้ความเห็นว่าสำหรับแอคชั่นนะผมให้หกเต็มสิบ
อ้าว
โอ้ถือว่าได้มาตรฐานผ่านมาตรฐานเกินห้า
อันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหม
ก็ก็คาดหวังได้เบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นอาจจะมาดูเอามันเอา
อืม อืม
ซี จี อ่ะ
อ่ะได้อยู่
ได้อยู่ แต่เนื้อเรื่องเนี่ยเคียวห่วยแนะนำว่าสามคะแนน
<laughs>
ซึ่งผมก็ขำเพราะว่ามันตรงกัน
อืม
เนื้อเรื่องมัน ค่อนข้างด้วนทีเดียว
อืม
ครับ
เนี่ย สปอยพรวดพรวดพรวดเดียวเนี่ย
อืม
จบแล้วนะ
จบเลย
อืม
ไม่มีอะไรแล้วนะประเด็นน้อยมาก
ง่ายๆว่า เนื้อเรื่องเนี่ยสามารถพูดโดยประโยคเดียวก็ครบเลย
ประโยคเดียว
อืม
อย่างที่พูดไปก็คือ
อลิสเป็นใครแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ <laughs> เรื่องนี้มันก็เป็นการหาคำตอบนะว่าอลิสมึงมาทำไมทำไมมึงต้องสู้ซอมบี้
จบเลย
เป็นการไม่รู้ไม่รู้มันใช่เป้าหมายแรกของซีรีส์นี้หรือเปล่านะ
อืม อืม
ในฉบับที่เราเราตีจักรวาลแยกออกไปนะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันคิดมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าในในพล็อตเนี้ย
อืม อืม
ว่าอลิสเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
เหมือนเขาทำให้ผมว่าตัดจบหรือเปล่าเพราะ
อืม
หรือหรือเป็นการไถให้มัน
ความรู้สึก อืม
ถ่ายให้มันจบสวยๆอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ใช่
ต้องไปดูกัน
ก็ก็ ก็ชอบตอนจบนะที่แบบเอ้า
อืม
ไม่
นี่คือมึงปูมาตั้งห้าหกภาคนี่มันยังไงเนี่ยมึงไม่ได้แบบมีประโยชน์เลยใช่ไหมหรืออะไรยังไงอืม
อ่า มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเพื่อความบันเทิงอ่ะนะ
อืม
แต่ถามว่าดูแล้วได้อะไรไหมก็ นอกจากบันเทิงแล้วนึกไม่ออก
ผมได้วิทยายุทธ
ไม่ใช่อยู่
ดูแล้วได้แบบกำลังภายในขึ้นมาแต่ต้องยอมรับนะว่าภาคเนี้ย
เออ
Resident Evil เนี่ยมีเขาเรียกว่าไงมันดีกว่าทุกภาคในแง่ของแบบเนื้อเรื่องนะ
ดีดีดี
ถ้าเป็นนับภาคที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยโหเอายำเกมเละเลย
อืม
ไม่มีความเป็นตัวเองเลย
ภาคที่แล้วเนี่ยภาคที่แล้วยับเยินมาก
ยับเยินมากเอา Leon เข้ามา
ยับเยินมาก
เอา
Leon คังยี่ที่หน้าเหมือนพิวดีพายอ่ะ
แคลร์ เออกูยังงงเลยว่าพีเตอร์พายมาเล่นแทนหรือเปล่าใส่วิกหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอมา
นี่เอด้าสวย
เออครับ
อืมแซบอยู่ฮะ อันนั้นเป็นมิลฟ์ได้อืม
อ่า อย่าพูดถึงมิว
ทำไมครับ
โอเค
พูดแล้ว
ของขึ้นกำลังภายในนี่มาเลย แล้วพอเป็นภาคนี้ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีเนื้อเรื่องอะไร แต่ว่ามันก็เล่าไปเรียกว่ามันไม่ไม่เสียเวลาเล่าเหมือนภาคที่แล้ว มันก็ยังเล่าไปเรื่อยๆของมัน
ความพิลี้พิไลไม่มี
ไม่มีพี่ลีไม่ไรตัด
ใช่
ไปเลย
จุบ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 
เส้นตรงมาก
คือเด็กออกไปฉี่เข้ามารู้ตอนจบคือไม่ต้องไปแล้วอะ
อืม
อ่าอ่า ใช่ใช่
บางคนปวดอึกลางคันกลางคันอะไรเงี้ยก็ดูตอนจบ
ตีตีความว่ามันเหมือนเกม action ที่เป็น casual หน่อย
อืม
ครับ
อ่าสามารถไม่ได้เข้มข้นอะไรขนาดนั้นหยิบมาเล่นมาอะไรก็ได้เหมือนเหมือนอย่างที่บอกอะ
อืม
big cinema เออ
มันไม่ได้แย่เลย
อืม
ต้องบอกนะว่า ปกติเรา
ไม่ได้ขี้เหร่
ไม่ขี้เหร่
ดูง่ายดี
อืม ก็ดูง่าย
อ่า
มันก็เป็นหนังเกม <laughs> อยู่ดีถ้าที่พูด แต่ว่าเป็นหนังเกมที่เออภาคเนี้ยมันดูเป็นตัวเองสุดละ
อืม
ไม่เอานู่นนี่อะไรมาเยอะแยะเกินไป
ไม่เอาเก็บใช่ ครับ
มันยังแบบมีความดิบของมันอะ
อืม
เออแบบสิ่งที่เราต้องการคือฉากแอคชั่นอย่างนี้แหละ ความเสียวๆอย่างนี้แหละที่เราต้องการเนี่ยนะก็ก็สำหรับผมสนุกนะ
มันจะสนุกกว่านี้ถ้าถ้านึกย้อนไปว่าตัวเองเป็นเด็กสักคนหนึ่งอะ
อืมอืม
เด็กจะสนุกมากเลยว้าวแบบโชงชางปุ๊บปัง
อืม
เนี่ยเด็กๆอ่ะอยากดูแบบนี้เลย
อืม
แต่ยุคนั้นมันยังไม่ได้ขนาดนี้
อืม
ยุคนั้นดีที่สุดคือ Jurassic Park
อืม <laughs> นั่นก็ดีสุดแล้ว
แต่ยุคนี้แต่ยุคนี้ผมต้องการเหมือนคล้ายๆ Walking Dead นะแบบว่าดราม่าหน่อยๆมีการ
อ่า
survival นิด
อ่า ถูกต้อง
คือพอเราพอเราดูหนังเยอะๆเราอยากได้ความนี่ไง
ๆคือ คือ คือคือตรงคือมาตอนนี้ปุ๊บคือบทจะวิ่งก็วิ่งบทจะสู้ก็สู้มันมันขาดตรงนี้ไปความรู้สึกพอผมไปไปเสพเรื่องอะไรพวกนี้มาเลยมันเหมือนว่ามันขาดตรงนี้ไป
<laughs> ไม่
ไม่มีพลิกเลย
ใช่
ไม่มีชั้นเชิงว่างั้นอยากจะเล่าก็เล่าอย่างนี้
ใช่
compare ขออนุญาต compare กับซีรีส์
Walking Dead
Walking Dead แล้วกัน
โอ้โหพูดถึง Walking Dead นะ ฮะ
Walking Dead ตอนเดียวอะเข้มกว่าไอ้นี่ทั้งเรื่อง ตอนเดียว อันนี้เอาเอาแบบ
Walk- Walking Dead ไม่กล้าลุกไปไหนเลยอะจริง
ความเปลี่ยนแปลง เออใช่ Walking Dead มันแบบ
ต้องถามก่อน
ไม่ได้อ่ะ
ว่า Walking Dead ซีซั่นไหนซีซั่นล่าสุดหรือเปล่า
ต้องหยุด ล่าสุดตับแตกกันไป
ไม่
ล่าสุดตับแตกกันไป
ตับแตกกันไปแล้วบายบ๊ายบายนะ
แต่อย่างน้อยครึ่ง chapter มันก็ยังได้ได้พักผ่อนบ้าง
อื ม โอเค
อ่าอันนี้นี้ไม่ spoil ไม่ spoil
ก็ในส่วนของเรื่องก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ก็เป็นหนังครอบครัวครับ Resident Evil
ครับ
ลูกก็มาเล่น พ่อก็เป็นผู้กำกับ
เอ่อ
เมียก็เป็นอลิสอ่ะครบแล้วครอบครัวพ่อแม่ลูกนะฮะ
อืม
หนังครอบครัวครอบครัวเขาใช่ไหม
ครอบครัวเขา
เขาเขา
ไม่เกี่ยวกับครอบครัวบ้านเราใช่ไหม
อุตสาหกรรม ไม่เกี่ยวเลยอยากดูก็เรื่องของคุณ ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไร แต่ก็ก็แนะนำให้ดูนะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบ IMAX เนี่ยโอ้เฮ้ย
ครับ
เสียงมันแน่นนะ เปรียบกับโรงธรรมดาแล้วมันแบบมันต่างกันมันจะมีเบส
คือผมก็แน่นไงนั่งใกล้ลำโพงไงเวลา
เสียงแสงมาหมด
อ๋อ
ตุ้งแช่สั่นเดียว
กูเกลียดท่ามึงมากเลยอ่ะ
ท่าสั่น ท่าสั่นเนี่ย จะจะคอมเมนต์ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ผมถามถาม
ท่าสั่นไม่ทำไมต้องมี
อ๋ออ๋อ
สั่นจริง
สั่นอย่างนี้เลย
ทำไมต้องมีมือด้วยวะมือไม่ไม่ต้องก็ได้นี่หว่า
ๆมันไม่มันมันไอ้นี่มันอย่างนี้ไงเอ๋
อ อ คือแบบสะดุ้ง
อ เออมันต้องมัน
คือมันแน่น
มันมันต้องมีที่จับอย่างนี้ไง
ท่าท่าแม่งใช่แล้วอ่ะ ท่าแม่งใช่แล้วอ่ะไม่ใช่อย่างอื่นแล้ว
มันต้องมีที่จับไง
โอ้ย
ใครใครเวลาตกใจตกใจไง
ก็ตกใจแต่
ไม่มีมืออย่างนี้ไม่มี
แต่ท่าพีนี่มันแบบตกใจแบบถี่เกินไปอ่ะ
อย่างนี้
ท่าพีนี่มันชัดแล้ว
เออ
ไม่
สายหนืดแน่นอน
โอ้
อ่าเรื่องภาพเรื่องภาพ
มันไม่หยุดมันไม่หยุดมันไม่หยุดขำเลย
เรื่องภาพเลยแล้วกันเดี๋ยวจะไม่หยุดขำนะ
โอ้ยเรื่องภาพนี่แน่นอนพอหลังจากใส่แว่นเข้าไปนะคือกระแทกตาเลย
อืม พูดถึงแว่น
แว่นนะกระแทกตา ภาพไม่มาเลยไอ้เหี้ยใส่แว่นกลับด้าน
ภาพนี่เบลอร์เจ้ อ๋อ
ใส่ถูก
โอ้ยเชี่ยนี่รายการที่อะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้แน่นอนการเป็น
งงมากเลย
โฟร์ ดี เอ็กซ์ อะมิติมันดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีเนี้ยแนะนำก็คือนั่งกลางๆ หน่อย
IMAX IMAX IMAX
อืม
โอเคแกแกคัดคัด
ไม่ใช่อย่าอย่าไปติดมันอย่าไปติดมันมันเหมือนดู
เออ
โฟร์ ดี เอ็กซ์ ก็จริงแต่นี่เราดู IMAX
เออจอ IMAX ต้องบอกงี้มันก็มีมิติ
อืม
ทรี ดี แต่แนะนำก็คือพยายามนั่งกลางๆหน่อย
อืม
กลางๆหน่อยเพราะว่าไอ้รอบนี้นั่งริมไปนิดนึง
อืม
ครับ
ก็ก็เลยแบบพอหนังจะฉายแล้วค่อยขยับเพราะคนคนมันพอมี
อืม ไม่มาแล้วแหละอืม
เออคนมันไม่มาแล้วก็เลยค่อยขยับตรงกลางก็ยังชั่ว
อืม
ตรงริมนี่ไม่ไหวจริงแบบดูแล้วแบบเอียงกันเดินออกมานี่คือเอียงอย่างนี้เลยเคยเป็นอย่างนั้นทีหนึ่งตอนอวตาร
อืม
โหเละเทะ อุตส่าห์จะไปดู ทรี ดี ของเจมส์แคเมรอน
แคมเมรอนซะหน่อย
โอ้โห เละเทะก็เลยต้องดูอีกรอบ
พอเอียงหน่อย
อืมครับ
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรไอ้นั่นหนังเขาดี
เฮ้ยพูดถึงที่ดีของเจมส์คาเมรอนใช่ป่ะสองภาคที่ผ่านมาใช้กล้องเจมส์คาเมรอนแต่ภาคนี้ไม่ใช้
อ่า อืม นี่เหรอ ภาคนี้ไม่ใช้
ภาคนี้ไม่ใช้ก็เลยกลายเป็นว่าสามมิติมัน
ทำไมอ่ะ เจมไม่ให้ยืม
เออเจมส์ไม่ให้ยืมก็ไปถ่ายอวตารต่อแล้วไง
อืม
เดี๋ยวก็ต้องมานั่นไงเออ
อ๋อ อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหมเจมไม่ให้ยืม
ไม่จริงฮะอันนี้เดาเอา หนังเรื่องนี้มันก็จะไม่ได้ถ่ายด้วยกล้องสามมิติแท้ต้องย้ำอย่างนี้
อืม
อืม
มันก็จะมีแบบมิติที่
มิติหลอกบ้าง
หลอกบ้าง
มิติซี จี
จะแบนบ้างอะไรบ้างเงี้ยฉะนั้นอย่า
อ่ามันจะมีลูกอย่างนั้น
ไม่น่าผมถอดแว่นดูยังปกติเลย
เออ อืมตาไม่ดีเปล่าพี่อย่างนั้น
เออผมก็ว่าอยู่นะเนี่ย
ถ้ามันเด้งซะขนาดนี้มันจะไปเห็นได้ไง
นั่นแหละฉะนั้นก็อย่าคาดหวังการสามมิติมากฮะก็พอมีพุ่งบ้างอะไรบ้าง
นิดหน่อยนิดหน่อย
อืมอืมภาพคมอยู่แล้ว โอเค อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
คือมันไม่ได้ไม่ได้แบนซะจนรู้สึกว่าขี้เหร่อะ
อืม
มันได้มาตรฐานอยู่
อืมก็มาตรฐานหนังทั่วไปที่เป็นสามมิติสมัยนี้แหละครับผม
อ่าฮะ
อืมก็ประมาณนี้ สำหรับ
สรุปไหม
คุยหนังของ Resident Evil The Final Chapter หรืออวสานผีชีวะนะฮะ
อืม ต่อไปเป็นเคมีนะครับ
ท่องดิท่องตารางดิ
อย่าเลย
บางขวาง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจะเข้าตารางแล้วเดี๋ยวจะเรียกตำรวจมาเลยตอนเนี้ยอ่ะฝากฝาก
อ่า
channel หน่อย ฝากกันหน่อย
ก็ลุงพีทีม Very Movie ไทยครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันครับ
อืม
ก็ไม่มีรีวิวหนัง แต่ก็จะเล่นพวกแบบนี้แหละครับ
เล่นอย่างนี้
สะดุ้งซะ
เด้งโชว์คนอะไรเงี้ย
เออเด้งพวกเด้งเด้งโชว์ถ้าเกิดเล่นเกมผี
อ่า อืม
ครับผม
ครับ FAPGAMER ก็ทำสองอย่างเป็น part หลักๆก็
อืม ข้าวผัด
ข่าวไม่ใช่ทำให้หน้าคุณหน่อยดิ
<laughs>
มีมีข่าวเกมบ้างนะครับแล้วก็มี
อืม
cast เกมบ้างนิดหน่อยเกมผีนี่น้อยนะในใน
อืม
ครับ
channel จะน้อยมากก็เป็นโลกเดียวกันแหละ
อืม อืม
อ๋อโลกโลกสั่นอย่างนี้ป่ะฮะ
เออโลกสั่นสั่นแล้วสำหรับแฟน Resident ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ดู
อืม
ดูเถอะ
อืม
อืม
ให้มันจบๆไป
ครับ
เหมือนว่าอ่ะมาปิดเนาะเอาให้ฟินกันไปข้างหนึ่งเพราะว่ามันจะได้ไม่มีอะไรมา
เออ แล้ว
อืม
ติดค้าง
ดูแน ดูแนวโน้มตอนจบเนี่ยเป็นไปได้สองอย่างหนึ่งอาจจะ
อืม
อืม
reboot โดยใครสักคน
ครับ
อืม
หรือสักสักองค์กรหนึ่งไม่รู้
อันนี้เขาเปรยๆมาแล้ว
อืม
เป็นไปได้
ตอนที่เมื่อ สามสี่ ปีก่อนที่เมลโซนี่หลุดอ่ะเขาก็บอกว่ามีโปรเจกต์อาจจะ
ใช่ใช่
จะ reboot
มีโปรเจกต์ reboot กันอยู่ก็เลย
ถ้า re ก็ขอความกรุณาด้วยเอา
อืม
Leon อะไรกูมาดีๆ
อ่า
เอา
ก็ทำแบบ original ดีกว่า
ขอแบบ survival survival หน่อย
ได้ได้ส่วนใครที่ไม่ใช่ติ่งก็หรือดู
อืม
Resident มาบ้างนะ
อืม
ก็ได้อยู่อย่างนั้นอ่ะถ้าทนดูมาได้สี่ห้าภาคโดยที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อันเนี้ยก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ก็ก็ไม่ไม่ไม่มีเหตุผลอะไรฮะที่จะไม่ดูฮะ เอางี้ดีกว่า
ก็ดูได้ก็ดูได้
ดูได้
ครับผมสำหรับ Resident Evil
พาหญิงมาดูเนี่ยได้
อืม
work
แล้วก็มา โฟร์ ดี เอ็กซ์ แบบที
เนี่ยแล้วก็มาพาหญิงมา
อ่ะ นี่
โฟร์ ดี เอ็กซ์
<laughs> นี่ก็ขยี้จังเนาะสำหรับพวกเรานะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับที่ Facebook และ YouTube จดอ Just Do It นะครับ พิมพ์ Just Do It ภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย แต่ถ้าอยากเห็น channel ของเราพัฒนาไปมากกว่านี้นะครับ ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยได้ที่ patreon dot com slash just do it ครับผมกำลังใจเล็กน้อยก็ทำให้เรารายการเนี่ย อืม ดีขึ้นมาแบบอลังการได้ อย่างเช่นเทปนี้เนี่ยก็มีกล้องมาแล้ว
ตอนนี้ เดี๋ยวคราวหน้ามาเป็นกล้อง iMac เลยนะ
อืม
สามมิติ อือหือ อย่างนี้เลยครับ บอกได้เลย
เอ่อเรียกเรียกว่า Resident ภาคใหม่นี่ต้องมายืมเราอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่นี้ Final Chapter แล้ว
final แล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวภาคหน้าเจอกัน
ปิด
Final Chapter สอง
อืม
<laughs>
ยังไม่แล้วเรื่องกับกูอีกเหรอ
โอเคครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ